ประเด็นเรื่องของวัคซีนพื้นฐานในปัจจุบันที่เปลี่ยนไป ในปีนี้มีวัคซีนน้องใหม่ที่เข้ามาในวัคซีนพื้นฐาน คือวัคซีนป้องกันโรคโรตาซึ่งพ่อแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยก็จะรู้จักโรคโรตาเป็นอย่างดี มันทำให้เกิดท้องเสียอย่างรุนแรงในเด็กเล็ก นะครับ เด็กไทยทุกคนในปีนี้จะได้รับวัคซีนโรตาทุกคนนะครับ ส่วนข้อที่สองที่เราพูดคุยกันก็คือเรื่องของวัคซีนเสริม วัคซีนเสริมที่เราฉีดกันอยู่ในปัจจุบันก็ยังคงมีความสำคัญนะครับ ตัวแรกก็คือวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจะระบาดในช่วงหน้าฝนของทุกปี ช่วงนี้ก็เข้าใกล้ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับ ควรจะพาบุตรหลาน แล้วก็ผู้สูงอายุสมาชิกในครอบครัวมาฉีดกันได้ทุกคนนะครับ ส่วนวัคซีนตัวอื่น คือวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใส และวัคซีนป้องกันโรค ไอ พี ดี ก็ยังคงมีความสำคัญเช่นกัน การฉีดวัคซีนไม่ใช่แค่การฉีดวัคซีนนะครับ กุมารแพทย์ที่ดูแลเรื่องการฉีดวัคซีน ยังคงมีการประเมินเรื่องของการเจริญเติบโต พัฒนาการ สุขภาพโดยรวมของเด็ก รวมถึงอาหารเสริม และสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตด้วยนะครับ การพาเด็กมาฉีดวัคซีน ไม่ใช่แค่การฉีดวัคซีนเท่านั้น เรายังประเมินสุขภาพพัฒนาการโดยรวม แล้วก็พาคนในครอบครัวมาฉีดวัคซีนด้วยกัน แล้วก็ประเมินสุขภาพโดยรวมด้วยนะครับ